สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้มีนะบทความดีๆนะครับจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับซึ่งก็ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับคนที่กำลัง ตามหา trade setup นะครับหรือว่าระบบเทรดของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนพัฒนานะครับในเรื่องของการเทรดได้อยู่แล้วนะครับวันนี้มาแชร์นะครับเรื่องของสมาชิกเทรดเดอร์ท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าพี่ต้นไม้นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับซึ่งก็นะครับเป็นพี่เทรดเดอร์นะครับที่เทรดอยู่ในกลุ่ม JT มา 3-4 ปีแล้วนะครับ3 ปีนะครับประมาณนั้นนะครับนะจากที่เห็นชื่อนะครับ นะครับ พี่เขาบอกว่านะฮะมีเรื่องจะมารีวิววันนี้นะครับก็จากการสอบกองทุนนะครับภายใต้การวิเคราะห์กราฟของโค้ชเจนะครับรีวิวการสอบกองทุนครั้งแรกนะครับก็สอบกองทุน MFF นะครับหรือว่า My Forex Fund เนี่ยนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับพี่เขาบอกว่าสมัครสอบกองทุนนะครับเพราะว่ามีเป้าหมายคือต้องการพอร์ตใหญ่ นะครับประมาณ 3,000 เหรียญนะครับแล้วก็ถูกกับจริตนะครับบวกกับนะครับพี่ต้นไม้เนี่ยเทรดในตลาดมาแล้วประมาณ 8 ปีนะครับแล้วก็มีเรื่องของการ เรียนแคมป์เทรดก่อนหน้านะครับรุ่นที่8นะครับก็เรียนแคมป์เทรดผ่านไปนะครับแล้วก็มีการวาง trade setup นะครับการวางระบบเทรดนะครับในแบบของพี่ต้นไม้เองด้วยนะครับนะทำให้นะครับในการวิเคราะห์กราฟเทรดในแต่ละครั้งเนี่ยนะครับพี่ต้นไม้อธิบายอย่างนี้นะฮะว่าจะมีการวิเคราะห์กราฟแล้วก็วาง trade setup ด้วยตัวเองก่อนนะครับแล้วก็จะมาเทียบกับบทวิเคราะห์หรือว่า trade setup ที่ผมวิเคราะห์กราฟนะครับไปด้วยนะครับถ้าหากว่ามีเมื่อไหร่นะฮะที่มีการวิเคราะห์กราฟตรงกันหรือว่าใกล้เคียงกันเนี่ยนะครับพี่ต้นไม้ก็จะนะครับคำนวณ lot size บริหารพอร์ตนะครับจากเทคนิคหรือว่าความรู้ที่ตัวเองมีนะฮะการบริหารพอร์ตนะครับแล้วก็นำมานะครับวิเคราะห์กราฟแล้วก็วาง trade setup ในการเทรดนะครับโดยแต่ละครั้งเนี่ยนะครับพี่ต้นไม้จะเทรดนะครับเก็บกำไรตามกรอบความเสี่ยงที่ได้บริหารไว้นะครับซึ่ง พอร์ตที่ใช้สมัครสอบเนี่ยนะครับพี่ต้นไม้ใช้พอร์ตประมาณ 300,000 เหรียญ นะครับในเรื่องเงื่อนไขการสอบเนี่ยผมขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าทุกคนสามารถไปหาข้อมูลเอาได้แต่ว่าขออนุญาตแชร์นะครับในเรื่องของ mindset ในการเทรดของพี่ต้นไม้นะครับว่าพี่ต้นไม้เนี่ยนะครับมี mindset ในการเทรดที่ดีมากๆนะครับก็คือพี่ต้นไม้นะฮะเทรดด้วยนะครับเทคนิคเทรดที่ตัวเองถนัดหรือว่าท่าที่ตัวเองถนัดเลยก็คือนะครับเข้าใน time frame เล็กนะครับแต่ว่าพี่ต้นไม้บอกอย่างนี้นะครับว่าชอบเทรด lot size ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ว่านะครับเมื่อรู้ตัวเองว่าชอบเทรด lot size ที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ยนะครับเพราะนั้นก็เลยสมัครพอร์ตใหญ่นะครับแล้วก็ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เน้นเข้าออกเร็วนะครับแล้วก็นะครับเข้าเทรดในช่วงเวลานะครับสั้นๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำกำไรตามกรอบหรือว่า trade up นะครับที่ตัวเองได้วางแผนเอาไว้นะครับเวลาตัดขาดทุน cut loss เนี่ยนะครับพี่ต้นไม้จะ cut loss ทีละประมาณนะครับ300ถึง500 จุดแต่ว่า take กำไรเนี่ยนะครับประมาณ 1,000 จุดหมายความว่า RR เนี่ยอยู่ที่ประมาณ1:2ถึง1:3นั่นเองนะครับตามความรู้นะครับ ที่พี่ต้นไม้นะครับวิเคราะห์แล้วก็แชร์ออกมาให้เพื่อนๆได้ติดตามนะครับทีนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการเทรดนะครับอยากจะแชร์กับเพื่อนๆอย่างนี้นะฮะว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเทรดนะครับตอนนี้เราอาจจะยังไม่ชำนาญเรื่องของการวิเคราะห์กราฟแต่ว่านะครับสามารถที่จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยหรือถ้าเรายังไม่ ชำนาญหรือว่ายังวิเคราะห์กราฟไม่ค่อยแม่นเนี่ยนะฮะก็สามารถเข้ามาเรียนหรือว่าเข้ามาจอยในกลุ่ม JT ของเราได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสามารถเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองนะครับเหมือนคอนเซปต์ก็คือสอนให้เทรดด้วยได้ด้วยตัวเองนะครับเป็นหลักนะครับก็อันนี้นะครับเป็นบทความที่พี่ต้นไม้นะครับนำมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับเรื่องของ mindset ในการเทรดเรื่องของการบริหารพอร์ตเทรดและสิ่งสำคัญเลยก็คือเรื่องของการ นะครับรู้ตัวเองว่าตัวเองเป็นเทรดเดอร์สไตล์ไหนและอะไรคือท่าที่เราถนัดนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่ต้นไม้นะครับได้นำมาแชร์นะครับก็อยากขอบคุณอีกครั้งครับแล้วก็ยินดีกับพี่ต้นไม้ที่สอบผ่านนะครับแล้วก็ขอให้ได้พอร์ตใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็นะครับเป็นเทรดเดอร์นะครับ full time ในระยะยาวครับขอบคุณพี่ต้นไม้มากเลยครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังวางแผนเทรดอยู่ในตอนนี้นะครับเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับแล้วเจอกันคลิปหน้ากับผมโค้ชเจแล้วก็คุณเจนอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ